สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่บังจะมาแนะนำทางด้านฟังก์ชันใหม่ของทางด้าน oppo reno 12 5G นะครับผมอันนี้จะเป็น จะแนะนำทางด้าน Smart Image Matting นะครับแล้วก็ การ die-cut ภาพนะครับผมตัดภาพเป็นไฟล์ PNG ที่ไวนะครับเคยทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งใน Reno 11 นะครับแต่ว่าเวอร์ชันนี้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่รูปนะครับเราก็จะมีรูปที่เราชอบส่วนพี่บังจะชอบรูปอวกาศนะครับก็จะหารูปอวกาศมาสักหนึ่งรูปแต่พี่บังอยากจะเอารูปพี่บังมายืนอยู่ในรูปนี้ทำยังไงนี่ได้เลือกมา1รูปแล้วนะครับให้ทุกคนสัมผัสไปที่หน้าจอครับโดยการแตะที่หน้าจอภายใน1วินะครับ เราจะมีฟังก์ชันใหม่เพิ่มขึ้นมาจะเขียนว่าเพิ่มสติกเกอร์นะครับให้ทุกคนกดคำว่าเพิ่มสติกเกอร์นะครับหรือจะเก็บเป็นไฟล์ภาพบันทึกไว้ก็ได้เช่นกันก็กดบันทึกไปนะครับ ให้เรากลับมาที่รูปแรกที่เราต้องการจะเพิ่มตัวบุคคลสิ่งของหรือวัตถุใดๆก็แล้วแต่นะครับให้เราเข้าคำว่าแก้ไข เลื่อนมาเจอคำว่าสติกเกอร์นะครับ รูปพี่บางที่ทำ die-cut เอาไว้แล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วเราสามารถลากลงมาอยู่ได้เลยนะทุกคนทีนี้พี่บางก็จะอยู่บนอวกาศละตามที่ต้องการนะครับยืนเป็นเพื่อนกันเลย ใช่ไหม นี่นะครับเป็นการ die-cut ภาพที่ไวมากๆนะครับผมเรายังสามารถเก็บในไฟล์ doc มุมขวามือได้อยู่เหมือนเดิมนะทุกคนนะถ้าใครได้เคยดูคลิปพี่บังในตอน Reno 11 นะครับแต่ว่าตอนนี้มันทำง่ายกว่าเดิมละก็แค่เพิ่มสติกเกอร์เข้าไปนะครับผม เราลากมาได้เลยไม่ว่าเราจะ die-cut รูปใดๆก็แล้วแต่นะครับแค่จิ้มค้างที่หน้าจอ1วินาทีเท่านั้นนะครับสามารถเป็นบันทึกรูปหรือจะจิ้มและเพิ่มเป็นเพิ่มสติกเกอร์ก็ได้เช่นกันนะครับเราสามารถเลือก background 1 background นะครับ ย้ำอีกทีกดแก้ไข เลื่อนมาคำว่าสติกเกอร์นะครับแล้วเราก็เอารูปที่เรา die-cut ล่องลอยมาอยู่ในรูปนั้นๆได้เลยนะจ๊ะปรับมุมไหนก็ได้อยากจะปรับมุมไหนก็จัดไป เห็นไหมค่อนข้างสะดวกสบายนะสำหรับคนที่อยากจะตัดต่อภาพนะครับ โอเคนี่ก็เป็นลูกเล่นอีกหนึ่งลูกเล่นนะครับที่ Oppo นำเข้ามานะครับผม ลองไปเล่นกันดูนะจ๊ะ ขอบคุณจ้าหวานเจี๊ยบ